สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดี มื้อนี้พามากินส้มบักค้อ บักค้อค่ะ เพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาขายอยู่หน้าบ้านมื้อนี้ คักแหละ ทั้งแดดทั้งลม กับบักต้องดองสองสามหน่วย ซีสุดๆแหละ บักต้องค่ะ บักต้องนี่ ดองเอง ดองเอง บ่ส้มปานใด ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ มันหวานอ่ะ กินบ่แซ่บ บ่สู้บักค้อ มันหวานไปหน่อย มา มาเริ่มกันเลย เขาเจ้าค่ะ สงสัยเขาเจ้าเห็นนั่งอยู่หน้าบ้านมื้อเช้านี่ ขี่รถตะน้องตะน้องตะน้องเลี้ยวเข้ามาบักตะบักค้อบักค่าว่าซั่นว่า เอ้าของมักเนาะ ขายหยังสิบ่เอาวะ ยี่สิบบาท อี กินคือผสมเนาะเจ้าเนาะอุ้ย น้ำลายแตก ใหญ่จนเพดานสิโพง ใหญ่เอาเด้อผู้ใดอื่นในบักคอกับในบักตองได้โอ้โหย ยอมรับเพิ่น เจ้าของนี่เฮ็ดจั่งใดก็อื่นบ่ได้ ข้อแข็งอื่นแล้ว ในบักคอกับในบักตองนี่ บักคอก็คือบักลำไยนั่นล่ะ บักลำไยก็มีบักลำไย เนี่ยบ่เขาเอิ้น กับลำไยกะโหลก อันนี้กับบักข้อกะโหลกล่ะค่ะ มีแต่ในโคโหลอยู่ หมู่เจ้าเคยได้ยินบ่บักข้อบักข้อกะโหลก มีแต่ใน ใหญ่จนว่าลิ้นเป็นแผลเพดานโพง หมู่เจ้าว่า บักข้อกะโหลก แต่ส้มดีดี มื้อนี้ทั้งแดดทั้งลมกินส้มกินส้มบักข้อแล้วดื่มน้ำตามมากๆดีนักแลว้าย จองห้องน้ำเลยมื้อแลง กินน้ำตามไปสองขวดนะว้าย สุดยอดเลยล่ะ บักข้อนี่ภาษากลางเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังบุเนาะ คนอีสานเอิ้นบักข้อ ภาษากลางเขาเอิ้นอิหยัง ลูกค้อบ่ คือนางค้อ เป็นหยังต้องเป็นบักค้อ เป็นอีค้อได้บ่ฮึ อีค้อติ <laughs> บักตองจ้ะ บ่ส้ม บ่ซื่นบ่ส่วงปานใดกินบักตองมื้อนี้ อยากซื่นอยากส่วงอะ ต้องอีค้อค่ะ อีค้อกะโหลก มันมึนมันเลยเป็นกะโหลก ภาษากลางนี่เอิ้นว่าหยังก็บ่รู้ ลูกค้อละมั้ง ใหญ่จนเพใหญ่จนเพดานโพง สุดแสน ทั้งแซ่บ พยาแว่นผ้าว่า ดื่มน้ำตามเยอะๆดีนักแลพะนะ และสุกระจองของน้ำไว้โลดเด้อ กินคักปะนี่ กินหลายๆแล้วก็กินน้ำตามนี่เฮ้ย พอแล้วค่ะบัดนี้พอแล้ว เปลือกกองอ้วกหยวกก็มีสวายท้อง น้ำสองขวดนะจองห้องน้ำเลยจ้ะเด้อมื้อนี้เด้อ